สวัสดีค่ะสวยๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
จูเลียจะไปสอบ
อือหือ
ใบขับขี่วันนี้จ้ะมีความรู้สึกยังไงเอาดูกล้องนะไม่ใช่คือโทมัสไหล มีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม excited
อืมกลัว
กลัวจะสอบไม่ผ่านเหรอ
อือหือ
แล้วจูเลียคิดว่ามันจะยากหรือเปล่าลูก
ไม่รู้
แต่จูเลียมั่นใจ100%
9 80%
เปิด80%
อือหือ
แต่มามีจะเดาว่าอันนั้นน่าจะยากสำหรับ you parking
อะไร Yeah, I know.
อย่าแต่ว่า you จะเป็นโอเค you ค่อยๆทำน้องจะไม่ได้ไปด้วยจ้ะเขาจะไปกับเดวิดหลังจากนั้นอ๋อ
อือหือ
you จะเป็นคนขับหรือยังไง
Yeah.
จะขับใช่ไหม
Yeah.
ระวังนะลูกนะระวังทางด่วนนะ
I
โอเค ขอให้จูเลียสอบผ่านดูกล้องได้ไหมล่ะ ขอให้จูเลียสอบผ่านนะคะ
อือหือ
โอเคนะคะ
อือหือ
สอบผ่านแล้วก็จะได้ขับรถไปไหนเอง
อือหือ
พามามีไปช้อปปิ้งในเมืองด้วย
อือหือ
<laughs> โอเค
โอเค
โอเค bye ขอบคุณนะคะ
บายขอบคุณค่ะ
Happy birthday to
Oh yeah, thank you.
you
Yeah.
วันนี้วันเกิดสามีจะให้ของขวัญ เพิ่นเอารถมาส่งจ้ะ ในที่สุดก็มาแล้วจ้ะเยอะเหมือนกัน เขาจะเอาลงตรงนี้จากข้างๆบ้าน นะลงข้างๆบ้าน เขาจะมาเริ่มทำประมาณ2 โมงเช้าจ้ะ ดีใจจ้ะมันมาสักที สีเทา Hello, hi.
Are you?
Good, and you?
Yeah, good.
<laughs> สีสวยจ้ะสีสวย <laughs> That one quite strong. อันนี้หนามากจ้ะหนามากแล้วก็หนัก สังกะสีบ้านเขาทำไมไม่เหมือนกับบ้านเรา ไม่เหมือนเลย อันนี้น้องสั่งทำนานจ้ะเพราะว่าปกติแล้วมันจะไม่มีสีนี้ทำไมน้องเอาสีนี้เพราะว่าโลกร้อนมันจะช่วยปกป้อง ความร้อนได้ดีจ้ะสีนี้เฉพาะเราเลือกมันก็เลยนาน มันหนาจ้ะมันหนาหนามันบ่คือสังกะสีบ้านเฮาแหมมันหนากว่ามันดูหนามันดูแข็งแรงกว่าบ้านเราบ้านเฮามันสิดัง บ้านเฮามันสิดังเสียงดังแม่นบ่แต่ว่าอันนี้มันไม่เสียงดังแหม มันแข็งแรงแล้วมันดูหนักจ้ะหนักมาก
You're from Thailand?
Yeah.
Oh, yeah. Thailand. I'm born in Thailand.
Okay. Where you from? ที่ไหน
No, I born in Thailand, Mae Hong Son.
อ๋อแม่ฮ่องส อน
Yeah, and I grew up in Burma.
อ๋อ โอเค
So we are from Burma. Yeah.
เขาพูดภาษาไทยไม่ได้เพราะว่าเขามาอยู่ที่นิวซีแลนด์นาน16 ปีจ้ะ ส่วนมากจะมีแต่ ทำงานดีนะนี่จ้ะหลังคานี่ได้เงินดีนะ เพราะว่ามันต้อง บ้านเฮาก็คือเอิ้นไปว่าคือแบบ เขาเรียกอะไรนะบ้านเราต้องมี skill นิดหน่อยจากการทำงานเปลี่ยนหลังคามันไม่ง่าย น่ะหลังคาของเขามันไม่เหมือนหลังคาบ้านเฮาแม่จ้ะ มันสิบ่เป็น มันจะไม่เป็นอะไรนะมันจะบ่เป็นหนา มันจะบ่ดังโคแคกโคแคกเหมือนบ้านเราเห็นไหม ไม่เป็น
You want?
เห็นบ่เขาก็ต้องทำแบบนั้นเขาต้องขีดขีดก่อน
You want?
อ๋อน้องจะอธิบายว่าหลังคาน้องทำไมถึงเอาแบบนี้สั่งทำสีนี้เฉพาะส่วนมาก เขาจะไม่มีสีนี้จ้ะคนนิวซีแลนด์ส่วนมากเดี๋ยวน้องจะพาขึ้นไปดูบนหลังคาจะไม่มีสีนี้จ้ะส่วนมากจะเป็นสีโทนเดียวกันหมดแต่ว่าเราเห็นแล้วว่าโลกมันร้อนต่อไปหลังคามันจะช่วยปกป้องความร้อนได้ดี ก็เลยเขาก็เลยผลิตนานจ้ะ เลือกนานแล้วก็แพงกว่าจ้ะแพงกว่า บ่หลังคาเขา เชี่ยวชาญจ้ะ เขาก็จะทำฝั่งทางนี้เสร็จก่อนฝั่งทางนี้ถึงที่นี่เสร็จก่อน หลังจากนั้น ก็เขาก็จะฟังเขาคิดว่าเขาจะทำเป็นโซนจ้ะโซนนี้เห็นบ่นี่โซนนี้ โซนนี้วันนี้เสร็จ หลังจากนั้นตรงนี้เห็นบ่ถึงตรงนั้นแม่นบ่มันจะมีเป็นโซนเป็นโซนจ้ะ แล้วก็จะโซนตรงนั้นอีกวันหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกวันหนึ่งเขาบอกว่า3 วันจ้ะ เพราะว่าบ้านมันหลังใหญ่แหม เข้าทางนี้ก็ได้
ถ้าเป็นผมผมจะไปที่นั่น They're up to you. กำลังเชื่อ
เขาไปกินข้าวช่างไปกินข้าว ที่ปีนปลอดภัยจ้ะน้องเคยขึ้นมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะสองครั้งนี้ครั้งที่สอง
Yeah.
แต่ย่านแท้วันนี้ไหม Oh my god.
อะไรที่เป็นหนาหนาหนาเยอะเยอะเยอะ Okay.
Oh my god พี่ๆจ๋าดูนี่สิ อ๋อ ถ้าใครกลัวความสูงอย่ามานะ เห็นไหมอันนี้จะเป็นหลังคาสีนี้ ให้คนดูเดวิด
Yeah.
น้องจะบอกว่าอ๋อหลังคาสีนี้หลังคาสีนั้น สีไม่มีเหมือนกับของน้องเลยจ้ะไม่มีบ่มีจ้ะไม่มีเลย หลังคาโอ้ my goodness ลูกหลังคา
Yeah.
เก่ามากจ้ะ
ถ้ามันไม่เก่าผมจะไม่เปลี่ยนเลย <laughs> Okay.
ลอยคาน
You can.
ลอยคาน
You can. ลองสิ
ลอยคาน
You can. คุณอยากผมจับมือ
ลอย
มันไม่ยาก จะเสี่ยงทำว่ามันเป็นภูเขา
ลอยค่ะ
ถ้าคุณดกคุณจะไม่ไปไหน
ช่วย อ๋อ not bad actually.
Exactly, yes.
อ๋อมันได้จ้ะพี่ๆทุกคนมันได้มันไม่ยาก
<laughs> ว่ามันไม่ง่ายแต่ต้องระวังนิดหน่อย หลังจากนั้นคุณจะลองไปที่นี่คุณจะใช้ทางเดิน
จะทำยังไงทีนี้ ทางเดินที่ไหน
Yeah.
You sure?
I'm absolutely positive. ไม่จำเป็นจับมือ Come on. Come on.
กูจะไป
Come on. Come on.
ได้ไหมฉันจะลองยังไงเนี่ย
Huh.
Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, David
Oh, come on.
ไปทางนั้นได้ไหม
Oh, yeah. Up to you.
เพื่อความสบายใจจ้ะ
Yeah. Yeah.
โอเคโอ้สีสวยสีสวยมากโอ้สีสวยมากๆเลยโอ้สีสวยมากๆเลยจ้ะ
อ๋อสีของน็อตจะเป็นเห็นด้วยกันกับสีของ
สีสวยมากเลยอ่ะ
Yeah.
โอ้
Wow.
สวยมากอันนี้เขาก็จะเอาอันนี้ปกป้องก่อนจ้ะนี่เอาอันนี้บรูว่ามันยังจ้ะแต่ว่าเขาจะมีอันนี้ปกป้องหลังจากนั้นพี่ๆจะดูว่าน้องไม่ได้พูดเล่นนะสีนี้จะเป็นเราเลือกนานแล้วก็เขาสั่งทำด้วยน่ะไม่มีเลยไม่มีสีเหมือนเราเลยบ่มีเลยจ้ะเห็นบ่มีสีอะไรไม่รู้สีอะไรไม่รู้ไม่เหมือนกันจ้ะมันถึงนานจ้ะไม่มีสีไม่มีสีเหมือนเราเลยมีไหมเห็นไหม
No.
ไม่มีอันนี้จะเป็นสั่งทำ
สามีทาสีสวย
อ๋ออันนี้เดวิดทาสีจ้ะคุณขึ้นมาใช่ไหม My God David not easy. ความสูงมันเป็นตะยานจ้าต้องมีรองเท้ามันจะติดดีถ้ามีรองเท้า เดี๋ยวบ้านเสร็จเดี๋ยวน้องจะทำวิดีโอให้เบิ่งจ้าตอนนี้น้องก็เหลือหลังคาเสร็จหลังจากนั้นช่างเขาก็จะเริ่มหลังคาเสร็จช่างก็จะเริ่มเข้ามาทำอะไรให้มันเสร็จเคลียร์ก่อนคริสต์มาส วันนี้วันที่ 3แล้วจ้ะพรุ่งนี้วันที่ 4